นะคะเอาทีนี้เดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องของโควิด -19 กันอีกสักนิดหนึ่งค่ะ ไปกันที่ภูเก็ตค่ะ ตอนนี้หลังจากที่มีโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยแพร่กระจายจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการชี้แจงแนวปฏิบัติ ถ้าสงสัยว่าตัวเองติดโควิด -19 ต้องทำผันพรือมังติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
จากการพบการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่กระจายไปทั่วทั้งประเทศไทย ตั้งแต่เริ่มต้นปี 2565 และยังมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ออกมาชี้แจงแนวทางปฏิบัติ เมื่อสงสัยว่าตนเองอาจติดเชื้อโควิด -19 โดยเน้นการตรวจ ATK ด้วยตนเอง หรือกับหน่วยงานให้บริการเป็นอันดับแรกก่อน กรณีตรวจด้วยตัวเองหากผล ATK เป็นบวก ให้ติดต่อสปสช โทร 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือแอดไลน์ @NHSO จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือ ประเมินอาการให้ว่าอยู่ในระดับใด กรณีตรวจกับหน่วยให้บริการ เจ้าหน้าที่ที่หน่วยให้บริการจะเป็นผู้ประเมินอาการสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อย และไม่มีปัจจัยเสี่ยง เช่นโรคประจำตัว ผู้ป่วยสามารถเข้า Home Isolation หรือ Community Isolation ได้ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตาม สอบถามดูแลอาการอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งจัดส่งยาและสิ่งของจำเป็นให้จนกระทั่งหายดี ทั้งนี้เพื่อลดความแออัดของโรงพยาบาล เนื่องจากโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนแพร่ระบาดง่าย แต่อาการไม่รุนแรง แต่ถ้าอยู่ในระหว่างช่วง Home Isolation หรือ Community Isolation แล้วผู้ป่วยมีอาการแย่ลง เจ้าหน้าที่ก็จะประสานส่งตัวผู้ป่วยเข้ารักษาในโรงพยาบาล กรณีต่อมาสำหรับผู้ป่วยที่ผล ATK เป็นบวก และมีอาการหรือมีปัจจัยเสี่ยง เช่น มีโรคประจำตัวที่อาการไม่คงที่ ผู้ป่วยจะถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลโดยมีเกณฑ์ดังนี้ มีไข้สูงเกิน 39 องศาเซลเซียสนานกว่า 24 ชั่วโมง กรณีผู้ใหญ่หายใจเร็วกว่า 25 ครั้งต่อนาที ออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า 94% มีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยง กรณีเด็กหายใจลำบาก ซึมลง ทานอาหารหรือนมได้น้อย ส่วนกรณีที่ผล ATK เป็นลบจะพิจารณาต่อว่ามีอาการหรือไม่ ถ้ามีอาการจะต้องตรวจ PCR ซ้ำเพื่อดูผลอีกครั้ง แต่ถ้าไม่มีอาการให้พิจารณาว่ามีประวัติเสี่ยงหรือไม่ ถ้ามีประวัติเสี่ยงจะต้องกักตัวเองและตรวจ ATK ซ้ำทุก 3 วัน หรือเมื่อมีอาการถ้าผลเป็นบวกให้ติดต่อสปสช.สำหรับผู้ที่ไม่มีประวัติเสี่ยงไม่ต้องกักตัว และปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT คือเว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือให้สะอาด และตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ต่างๆ ทั้งหมดนี้คือแนวทางปฏิบัติเมื่อสงสัยว่าตัวเองอาจติดเชื้อโควิด -19 หากทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างจริงจังตามผังกระทรวงสาธารณสุข ก็จะทำให้ระบบการบริหารจัดการเรื่องโควิดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวดเร็ว ลดการแพร่เชื้อ ลดอัตราผู้ป่วยรายใหม่ ประเทศไทยก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้รวดเร็วขึ้น ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน